ท่านผู้ชมครับถ้าเรามองย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่วัดพระธรรมกายเมื่อวานนี้ แล้วก็ลองประติดประต่อเรื่องดูนะครับ ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่า DSI นั้นคงทำใจตั้งแต่ต้นแล้วว่าคงไม่สามารถที่จะจับกุมตัวพระธัมมชโยได้ เพราะว่าดูแล้ว DSI ก็คงไม่มีเจตนาตั้งแต่ต้นแล้วที่จะฝ่าบรรดาศิษยานุศิษย์เข้าไปในวัด เพราะฉะนั้นคำถามใหญ่ก็คือว่าและเป้าหมายของปฏิบัติการเมื่อวานนี้คืออะไรกันแน่ ความเป็นไปได้มากที่สุดนะครับถ้าเรามองเรื่องราวทั้งหมดในภาพใหญ่ดูก็คือว่า DSI คงต้องการที่จะกำหนดสถานการณ์บางอย่าง เพื่อทำให้มวลชนของวัดพระธรรมกายนั้น ปรากฏตัวตนออกมานะครับเพื่อให้สังคมนั้นเห็นว่าวัดพระธรรมกายและบรรดาศิษยานุศิษย์นั้นมีความดื้อรั้นแค่ไหน แต่สำคัญกว่านั้นก็คือเป็นการเปิดช่องทางให้ DSI นั้นเล่นงานคนเหล่านี้ทางกฎหมายได้เพื่อนำไปสู่การจับกุมตัวพระธัมมชโยในที่สุด
ข้อกล่าวหาที่ DSI กระทำต่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ยมีอายุความถึง สิบห้า ปี การที่จะรอเวลาให้บ้านเมืองกลับสู่ภาวะปกติในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยซึ่งก็ใกล้อยู่ตามคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชน
เหตุการณ์ทั้งหมดที่ถูกบันทึกไว้นี้เชื่อว่าได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของหลักฐานที่เจ้าหน้าที่ DSI ใช้ประกอบในการแจ้งความกับตำรวจเพื่อดำเนินคดีกับพระและมวลชนที่ขัดขวางการเข้าตรวจค้นวัดพระธรรมกายเมื่อวานนี้ และดูเหมือนว่าทุกอย่างจะเป็นไปตามแผนปฏิบัติการของ DSI ที่ทำใจตั้งแต่ต้นแล้วว่าคงไม่ได้ตัวพระธัมมชโยเมื่อวานนี้แต่พร้อมเดินหน้าจัดการทางกฎหมายกับกลุ่มคนที่ปกป้องเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย พันตำรวจโทปกรณ์สุชีวกุลผู้บัญชาการสำนักคดีการเงินการธนาคาร DSI บอกว่า DSI ได้เข้าแจ้งความดำเนินคดีกับกลุ่มบุคคลตามภาพที่สถานีตำรวจภูธรคลองหลวงไปแล้วประกอบด้วยข้อหาความผิดฐานต่อสู้ขัดขวางข้อหากระทำการใดๆเป็นการช่วยเหลือผู้ที่ถูกออกหมายจับและข้อหาความผิดตามพระราชบัญญัติชุมนุมสาธารณะ นอกจากภาพที่ปรากฏต่อสายตาสาธารณชนแล้วคงไม่มีอะไรที่จะยืนยันว่าบรรดาลูกศิษย์ของวัดพระธรรมกายเป็นอุปสรรคต่อการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ได้ดีไปกว่าคำพูดของพระที่ทำหน้าที่ประสานงานกับ DSI เมื่อวานนี้ ความผิดตามที่ DSI กล่าวหามีโทษทั้งจำคุกและปรับ และ DSI ส่งสัญญาณชัดเจนว่าหากการเข้าตรวจค้นวัดพระธรรมกายครั้งต่อไปถูกขัดขวางก็จะมีการแจ้งข้อหาแบบเดียวกันกับผู้ที่เกี่ยวข้อง
น้องขยายสักห้าเก้าได
พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่าตำรวจจะสอบสวนไปตามขั้นตอนของกฎหมายว่าการกระทำของบุคคลที่ DSI แจ้งความนั้น เข้าข่ายขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ และจะเอาผิดผู้ขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ทุกข้อหา วันนี้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมยืนยันว่า DSI จะดำเนินการตามหมายจับและไม่จำเป็นต้องปรับแผนอะไรอีกเพราะยึดกฎหมายเป็นหลัก เมื่อผู้ต้องหามีหมายจับเจ้าหน้าที่ก็ต้องจับเหมือนกับคดีอาญาทั่วไป
สิ่งที่ขยายจากเมื่อวานคือการออก หมายเรียกคนที่ขัดขวางทั้งหมดเราได้ยึดได้อะไรได้ตัวบุคคลทั้ง ที่ต้องไปขอ บางเรื่องก็ต้องอาจจะออกหมายเรียกเป็นภาพเป็นอะไรไปสถานที่ของวัดวารามนั่นน่ะมันสามารถชุมนุมได้หรือไม่แล้วการตระเตรียมก็รู้อยู่แล้วนะครับว่า มันก็เป็นเหตุจงใจชัดเจนการคุมหน้าการปิดตาก็แสดงว่าจงใจที่จะไม่มาปฏิบัติธรรม จงใจที่มาขัดขวางการจับกุม
แหล่งข่าว DSI บอกกับ PRIME Time ว่าปฏิบัติการค้นวัดพระธรรมกายจะมีขึ้นอีกครั้งในเร็ววันนี้เพื่อนำตัวพระธัมมชโยมาดำเนินคดีให้ได้แม้จะถูกขัดขวางจากบรรดาศิษย์หรือพระของวัดพระธรรมกายก็ตาม และวันนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ขึ้นบัญชีดำพระธัมมชโยซึ่งทำให้เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายไม่สามารถเดินทางออกนอกประเทศได้ แต่ดูเหมือนว่าวัดพระธรรมกายก็ยังพยายามต่อสู้ทางกฎหมายต่อไปโดยการส่งตัวแทนวัดพระธรรมกายยื่นเรื่องให้ศาลปกครองเมื่อวานนี้เพื่อขอให้มีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวรวมทั้งสั่งให้ระงับการดำเนินคดีกับพระธัมมชโย ดรมโนเลาหวณิชอดีตลูกศิษย์วัดพระธรรมกายก็ยังเชื่อว่าพระธัมมชโยจะไม่ยอมเข้ามอบตัว และพร้อมจะทำทุกวิถีทางที่จะไม่ให้เจ้าหน้าที่เข้าถึงตัวและแสดงความสงสัยว่าพระธัมมชโยยังอยู่ในวัดหรือไม่